ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ส่งทีมงานแก๊งแมวล่านะคะ <laughs> กลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กินข้าวแล้วก็เว้านัวหัวม่วนกัน แล้วก็ได้มาเยี่ยมบ้านแอนนะคะ ได้มาเห็นแม่ พ่อแม่ ยาย ป้า น้า อา เห็นเบิดซุคนนะคะ เห็นหลาน เห็นชีวิตการเป็นอยู่นะคะ ของแอนอีหลี ซึ่งบ่เคยเห็น ไม่เคยเห็นที่ไหน แล้วก็บ่เคยได้แบบว่าได้มาเปิดเผยอยู่ไสมาก่อนนะคะ กะจริงๆแล้วอ่ะ มันยังมีอีกหลายๆอย่างค่ะ ที่อยากเว้าให
อย่าไปเด้อ้
พี่น้องแบบ
มันสิไปนอนนำแม่
ได้รู้กัน มีอีกหลายๆมุมหลายๆอย่างนะคะ
ไปนอนใส่เอออะ เออ
กะมื้อนี้ดีใจค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่โจนะคะ ขอบคุณแม่ สุภาพนะคะ ที่มาเยี่ยม ตั้งใจมาเยี่ยมลงพื้นที่เองเลยนะคะ มีแม่พร มีแม่อสม.มีพ่อแหลมนะคะ กะได้มาเยี่ยมมาเบิ่งว่าแอนอยู่จั่งใดนะคะ จริงๆแล้วก็บ่ค่อยมีเวลากลับค่ะ คันแม่นเล่นหมอลำก็สิ คันได้ผ่านจั่งได้แวะมานอน แล้วก็คันหยุดหลายมื้ออีหลีก็จั่งค่อยได้กลับมา คือจั่งมื้อนี้ล่ะ ตั้งใจว่าสิกลับมาแล้ว มาอยู่แล้วนะคะ อ้ายโจก็เลยว่าถือโอกาสมาเยี่ยมบ้านนำ ได้ไปเปิดหลายๆมุมหลายๆบ้านให้เห็น ก็นี่คือความตั้งใจค่ะ แล้วก็คือชีวิตจริงเป็นครอบครัวของแอนที่ก่อนหน้านี้แอนบ่เคยได้มีรายได้อิหยังที่มันเห็น คือมันมีค่ะรายได้ แต่ว่ามันบ่ได้พอที่จะเอามาแบ่ง พอแบ่งไปหลายๆส่วนแล้ว การกิน การใช้ก็เบิดไปแล้วจั่งซี้ มันบ่ได้พอสิเก็บว่าสิได้มาเฮ็ดอันนี้เลยจั่งซี้นะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายหลายอย่างนะคะ ที่เราต้องดูแลรับผิดชอบลงทุนนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่โจ ขอบคุณแก๊งแมวล่า ขอบคุณแม่สุภาพ พ่อสงกรานต์ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ที่ยินดีต้อนรับให้แอนนี่เข้ามาอยู่ในครอบครัว ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ติดตามแอนตลอด บ่ว่าแอนสิเฮ็ดอิหยังนะคะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็น
ของแม่
มื้อที่ครบ
กดไปนี่กดตะไคร้กดกระดิ่งอิหยังไปนี่เรียบร้อยไป
30,000 Subscribe นะคะ ภายในแค่ไม่กี่วันเองนะคะ ก็คือเป็นอิหยังที่เร็วสำหรับแอน แล้วก็ เป็น อิหยังที่มันแอนคาดบ่ถึงอะค่ะ มันมาไกล มาไกลอีหลีแอนบ่ได้คิดว่าแอนสิทุกคนนี่ต้องมาติดตามแล้วก็มาเปิดใจ หลายๆคนสิส่งข้อความมาบอกนะคะ เวลาในไลฟ์สดหรือว่าในเม้นต์นะคะ แอนนำอ่านจั่งซี้ก็สิบอกว่ารู้จักแต่ พอได้มาดูคลิปแล้วทำให้รักมากขึ้น จั่งซี้อะค่ะ มันดีใจ ข้อความที่เป็นข้อความที่มีความหมายที่ดี แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้แอนได้มีแรงพัฒนาผลงาน ให้แอนได้มีแรงสร้าง ผลงานต่อไปอีก นะคะ ก็ ในคลิปนี้ ต้องขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง บ่ว่าสิเป็น ครอบครัว บ่ว่าสิเป็นทีมงานน้องๆที่แบบอยู่ข้างกันมาสู้ช่วยกันมาตลอด นะคะ ทีมงานที่เราอยู่นำกันเฮ็ดช่วยกันผลักดันเฮ็ดให้แอนมีมื้อนี้เฮ็ดให้เราเป็นทีม ที่มันแบบว่า เฮ็ดงานแล้วมันออกมาดีสู่สายตาพ่อแม่พี่น้อง แอนก็อยากให้พี่น้องให้กำลังแรงใจ
ลูกสิเมียแล้วก็
กำลังแรงใจนะคะ
ได้
ให้แอนคือเก่า แล้วก็
ไม่ได้ฟังเสียงด้วย
ช่วยสนับสนุน บ่ว่าสิมีผลงานอิหยังก็ช่วย สนับสนุนกันไปจั่งซี้ ติดตามกันไปจั่งซี้ตลอดนะคะ ก็ ดีใจค่ะ บ่มีหยังหลายกว่านี้ละดีใจที่แบบ คือมันเมื่อยมาหลายแล้วพี่น้อง มันเจอแต่คน ก็ไม่ใช่ว่าจะไปโทษเขา แต่คือมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเจอ แต่ว่าคือณวันนี้เราเจอคนที่ดีเข้ามาแล้ว มีแต่คนที่ดี มีแต่คนยื่นมือเข้ามาช่วยนี่ก็ถือว่า ดีที่สุดแล้วในชีวิตนะคะ ก็เดี๋ยวมื้อนี้ต้องเดินทาง กลับไปขอนแก่นค่ะ ต้อง ไปนอนเตรียมตัวนะคะ ว่าวางแผนกันต่อว่าเราสิไปกรุงเทพจั่งใด พอดีวันที่8แอนมีถ่ายรายการ ของ Workpoint ช่วงประมาณช่วงบ่าย ยังบ่มั่นใจว่าสิเดินทางไปจั่งใดคือกัน อาจจะนั่งเครื่องบินหรือ อาจจะนั่งรถไปกับน้องๆไปเลยนะคะ ก็ต้องท่าเบิ่ง เดี๋ยว ถามแม่บ่ ยาย
ฮะ
ถามแม่ ถามแม่ก็ได้ ดีใจบ่เพิ่นมามื้อนี้เป็นจั่งใด
โอ้ยก็ดีใจเท่านะ
เออ
กำลังเบิ่งกัน
กำลังเบิ่งคลิป
คลิปพี่โจ
เออ
เออ วันนี้กำลังเลี้ยวเข้าบ้านพอดีค่ะ
เออแล้วค่อยเบิ่งแล้วค่อยเบิ่ง
เออแล้วก็เบิ่งเลี้ยวปิดไปปิดให้ไป
บ่นี่เด้
ดีใจหลาย
แม่ก็สต็อปไว้ก่อนเด้
โอ้ยดีใจหลายเพิ่นมาเบิ่งเฮียนเนาะเพิ่นมาเบิ่งซานเนาะเพิ่นก็ว่า
เออ
ก็ดีใจคำเพิ่นว่านี่ยังก็ เพิ่นมาบรรลุนสิได้เป็นเฮียนเฮาสิเป็นหลังใหม่
เออ
เออ
เออมันคือความฝัน
ฝันเด้
ที่ เฮาอั่นเว้ากันแต่ใดไว้แล้วว่าก็อยากมีบ้านที่มันดีขึ้นจากแต่กี้นี่คันแม่นบ้านเราสมัยเก่ามันก็ว่าคักแล้วเนาะผู้ใดก็มีเรือนมีหยัง
ฝัน อืม
แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ ผู้ใดก็ได้อยู่แบบเป็นบ้านปูนมีเฟอร์นิเจอร์มีทีวีจอใหญ่ๆเบิ่งมี อิหยังที่มันสะดวกสบายมากขึ้นอันนี้ก็คือความฝันที่แอนนี่ก็อยากเฮ็ดให้แม่อยากเฮ็ดให้ยายให้
ใช่
<laughs> กั้นมาเบิดมื้อเลย ให้ ให้
ดีใจหลายจนว่าให้
ดีใจ
ง่ายเลยกูให้มัน ดีใจหลาย
ดีใจดีใจจนว่า
จน
คือ ดีใจที่มีคนฮัก ดีใจที่เพิ่น สนับสนุนเราเอา เงิน เสียสละเวลามาเบิ่งเอาเงินโอนเงินมาต่างประเทศแม้นสิเสียค่าโอนแพง น้อยอิหยังเพิ่นก็โอนมาให้เราแบบ ให้เราอยู่ให้มันเป็นความฝันให้เราอยู่สบายขึ้นจั่งซี้นะ ให้เพิ่นสนับสนุน มื้อนี้ พี่โจก็พาแม่มาพาหลายๆคนมาจั่งซี้ก็แม่ก็ดีใจที่แบบว่ามีคนฮักมีคนฮักแอน แล้วบ่ค่อยไห้เดะปกติแม่สิบ่ไห้
นี่
เข้มแข็งไอออนมานี่ มานี่ลูกมา
มาพี่มาพี่ลูก
มานี่มานี่มาเร็ว มาเร็ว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  เอาคือเปียก
เงียวสิ
เหี่ยวติ
เงี้ยวเสียเสียสิ
เหี่ยวใส่เสื้อเด้นี่แม่ เหี่ยวใส่เสื้อ กระดาษทิชชู่เด้ให้
อะไรพี่น้อง
ดีใจ
เคยมีอย่างเสียเนาะเอาแบบ
ครับ
บ่รู้ว่าจั่งใดล่ะ เราก็เฮ็ดด้วยความจริงใจของเราจั่งซี้ล่ะ แม่นผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่าง คนดูถูกเรา คนว่าเรา แม่บอกลูกตลอด สู้เอาเด้อลูกเด้อ มื้อหนึ่งเราต้องมี เฮ็ดให้คนเห็น แม่นได้ส่ำใดก็ช่าง น้ำพักน้ำแรงแอน แม่นี่บอกเลย
อืม
ลูกข้อยเฮ็ดให้ แม่นสิได้ขอ5,000ขอหมื่นก็ช่าง ลูกข้อยเฮ็ดให้ แม่ดีใจนะลูกเฮ็ดได้
คือ มันหนักในสิ่งที่แอนแบบแอนสู้มาผู้เดียวจั่งซี้นะแล้ววันนี้ คือตอนนี้แอนก็ภูมิใจแอนก็กล้าเว้าแอนสิเว้าตลอดว่าแอนเป็นเสาหลักเด้อแอนเป็น คนที่หาเงินให้ครอบครัวดิ้นรนทุกอย่างพี่น้องมัน ภาพที่มันออกไป มันคือเป็นภาพเป็นอีกงานเป็นหน้างาน ที่มันต้องออกมาดี ที่เราต้องสวย เราต้องเฮ็ดให้มันดีเราต้องมีชุดที่งามเราต้องมีหน้าตาที่งามเพื่อที่คนสิมาจ้างเราต่อยอด เพิ่มมูลค่า
เฮ็ดโตลูกลูกอยากเรียน
เพิ่มราคาขึ้นไปจั่งซี้ค่ะ
แม่บ่ได้เรียน
อืม
แม่ว่าจะให้ลูกเรียน
อืม
ความหวังลูกก็มาพังทลาย แม่คิดมาตลอด
อืม
แอนน่ะอยากเป็นครูภาษาไทย แม่บ่ลืมจักเที่ย แต่ว่ามันความจนของเรานี่
อืม
ลูกมาไปจั่งซี้เขาก็ดูถูก แม่เลยเก็บมาตลอด
บ่มันดีมันพอมันมีมื้อนั้นมันเลยเฮ็ดให้เรามีมื้อนี้แม่ อีหลี
กันไว้เติ้งเว้นนี่พี่น้อง
เออกัน
ว่าสิให้ใส่ต้นแม่พรตั้งเว้นนี่ล่ะมัน
คือ แม่น มัน
อดอยากอายเพิ่น อยากอายเพิ่นย้านเพิ่นว่าขี้ร้ายแท้
แอนบ่เค ยสิแบบว่าย่างถ่ายให้พี่น้องได้เห็นมุมนั้นมุมนี้ของเรือนเดะเพราะว่าหนึ่งอยากอาย ถามว่าอายไหมอายที่ว่า มันบ่ทันได้แล้วมันบ่ทันมีอยากสิให้มันมีซะก่อนอยากให้มันโชว์ซะก่อนโชว์พี่น้องก่อนว่า ให้มันดีก่อนจั่งค่อยว่าสิแบบจั่งค่อยว่าสิ สิให้เบิ่งจั่งซี้ค่ะแต่ว่านี่คือ แต่อีกหนึ่งความภูมิใจก็คือว่ามันเป็นของพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่แบบเพิ่นสร้างไว้เพิ่นเฮ็ดเอง ตามที่แอนเว้ากับพี่โจไปแล้วนะคะก็ อ้ายเป็นพี่ชายที่ดีค่ะ ก็คือบ่มีหยังนอกจาก ความหวังดีให้น้องอ้ายสิเว้าตลอดว่า มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องแบบ เราต้องมีแหละเราต้องเฮ็ดเพื่อครอบครัวที่ผ่านมาเราก็เฮ็ดแต่มันอาจจะ ไม่เต็มที่แต่ว่าตอนเนี้ยคืออ้ายผ่านมาแล้วหม้องนั้นแล้วอ้ายสิพาน้องเฮ็ดนี่คือสิ่งที่ มันคือจั่งมาต่อ อั่น ลมหายใจต่อชีวิต อีกหลายหลายชีวิตบ่ว่าสิเป็นแอน แม่ ยาย หรือน้อง หรืออิหยังก็ตามแต่ หรือทุกคนที่อยู่นำแอน แล้วแอนก็สัญญากับทุกคนว่าคันแม่นแอนได้ดี คันแม่นแอนมีมื้อนั้น แอนสิบ่มีทางลืม เพราะแอนเกิดมาคือเราลำบากก่อนแล้วเราค่อยดีขึ้น นี่คือความโชคดีของเรา
จั่งแม่นอยากให้แม่แต่งตัวงามอยากให้แม่จั่งซั้นจั่งซี้ อยากให้แม่อยากให้
ได้เคยคิดแบบว่าเคยคิดซื้อเสื้อผ้าซื้อครีมหรือซื้อหยังมาให้
ทุกอย่าง
เฮ้ยเป็นหยังแม่คือ แบบคันย่างไปสิ เป็นหยังแม่แอนเดะนี่
ย้าน
เออย้าน
เขาสิว่าเรา
เออ
บ่อิหยังว่าคือจั่งประสาลูกว่าเป็นจั่งซี้หนึ่งก็แต่งตัว
เออ
ก็ย้านคนว่าอีก
แต่ว่าคือจริงๆแล้วอะ เราต้องอยู่ในความเป็นจริง
เออ
คือเราเป็นแบบนี้บ่มีหยังมาเปลี่ยนเราได้ดอก
แม่ก็เลยว่าลูกซื้อมาให้แม่ก็เก็บไว้แต่ว่าแม่ก็พู้นล่ะไปลุยไร่ลุยนาคือเก่าของแม่น่ะแม่เฮ็ดตามที่แม่ใจแม่ นั่นล่ะ
เอ้า มักอันใดก็เฮ็ดอันนั้นล่ะ
เออ
ก็บ่ได้ห้าม ไปทุ่งไปนาไปไร่ไปนาก็ปกต
คือดี
ิ
ดีใจดีใจเพิ่นมาฮอดอีแม่หยังก็แม่สุภาพเลาโอ้เลาก็เว้าให้กำลังใจเราหมดทุกอันทุกแนว
เนาะ จ้ะ
บอสโจกับลูกกับเมียเลาเนาะมาผู้ใดมาแหน่ก็พ่อใหญ่แหลม ครับ แฟนคลับเพิ่นก็ดีให้
ดี
ว่าดีใจดีใจคัก ได้กินข้าวเนาะได้กินข้าวร่วมกันจั่งซี้แหมมันบ่มีเดะหัวหน้าวงหรืออิหยังเพิ่นสิมาแบบ ให้ความหวังเรามันคือความฝันความหวังหั้นล่ะเว้าซื่อซะเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้ก็ได้ เว้าอิหยังก็เว้าให้เพิ่นฟังหมดแล้วล่ะหมู่นั้นก็ได้ ฟังแต่
คือตอนเนี้ย
อดเอา อดเอามันก็ไห้
ปัญหาทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามา
เอา
แอนแบบ ล่าสุดนี่มันเฮ็ดให้แอนแบบ มันหนักที่สุดในแอนเจอมาแล้วแต่ในชีวิตแอน แต่ว่าแอนยังผ่านมันมาได้ แล้วบัดทีนี้ตอนเนี้ยคือมันสิเป็น สิ่งบ่ว่างานสิเข้ามาหลายปานใดหรืออิหยังแอนบ่เคยย้านเดะปัญหาคือกัน เพราะแอนผ่านมันมาเบิดแล้ว มันมีคนบอกแอนว่า อิหยังเราก็ผ่านมาเบิดแล้ว แล้วเรื่องคันเรื่องเมื่อกี้เราผ่านมาได้ก็คือมันก็ผ่านมาได้แม่น ซุมื้อนี้แม่นเมื่อยแม่นหยังคันคือเฮ็ดคิดแต่ว่าคิดเฮ็ดเพื่อทุกคนบ่ได้เฮ็ดเพื่อเจ้าของ คืออะไรทำที่มีความสุขเฮ็ดไปแล้วก็ มีความสุขนำ ให้เพิ่นมีความสุขนำเราก็ได้บุญเราก็คือเราก็กตัญญูเพราะฉะนั้นคันเราบ่มีจั่งซี้เราก็ไปบ่ได้ แล้วก็ที่สำคัญน่ะคือแฟนเพลง ที่เพิ่นนี่ล่ะที่เพิ่นเห็น ในความดี
ขอบคุณหลายๆเด
ในความในเออในความที่
้อเงินทุกบาททุกสตางค์ให้ลูกให้เต้า
ในสิ่งแม่นค่ะ นี่ล่ะได้มาจุนเจือทุกๆคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีความสุข ซึ่งแอนก็อยากขอให้พ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนที่กำลังเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย แล้วก็อยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตามีความสุข คือแอนแบบนี้ คือกัน พี่น้องก็ได้บุญเด้ได้เฮ็ดนำแอน แล้วเพิ่นก็ว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดนำคนนี่มันได้หลาย แอนก็เชื่อว่าจั่งซั้น แล้วอันใดที่มันดีแอนก็สิเฮ็ดต่อไป สัญญาว่าสิเฮ็ดต่อไป
ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้บ่คุณยาย
เป็นของพ่อ ยาย
<laughs> ให้ ยายก็ดีใจ
ยายอยู่กันอยู่ส่ำนี้ล่ะสามคนนี่ล่ะ
แม่น สามคนไส
นี่
นี่เด้อีกใบตองอีกผู้หนึ่งอันนี้ลูกใบตองชื่อไลออนครับผม
เออ บัดนี้ลูก กลับขอนแก่นก็ได้อยู่กับยายสองคน
แม่น อาจสิได้โทรมาหาเอา
นั่งเว้ากันอยู่จั่งซี้ล่ะเฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้ายามมาลูกเต้าก็มาอยู่มากินมาเซาพี่น้องไปก็มา ต้อนรับเสมอนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย มีแฮงลูกหล่ะเสาหลักของครอบครัว
เอ๊ะ
คนดี
แผล
ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้
แผลอยู่หู บ่ได้เซา
นี่มันเห็นขึ้นมาพุ่นล่ะมันก็สิว่าดี
เห็นกันก็ส่ำนี้แหละ ฮักคือหยังนี่ฮักฮัก
คนน่ะ
อยากให้ลูกเป็นครูภาษาไทยลูกความฝันลูกบ่ได้เลยมันบ่ได้ตื้นตันใจอิหยังหลายๆคิดหลายอยากเรียนหลายพ่อถิ่มเสียกควายให้ก็เลยอยากให้ลูกเรียนแต่ว่าลูกเรียนบ่ได้มันบ่มีเงินน่ะนะ ความหมายของมันมันก็เลยว่า คิดข้อนี้ข้อพิพาทให้กับของนี่มาตลอด
เอาล่ะ
เป็นครูกับเป็นหมอลำก็คือเก่าแหละเนาะขอให้เป็นคนดีของพ่อของแม่ก็พอแล้ว
มันเป็นน้ำตาของความดีใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ ทุกคนต่อลมหายใจ ขอบคุณโดยเฉพาะก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่โจ พ่อกับแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลา
แม่นค่ะที่ ซอยให้แอนมีมื้อนี้ได้มีโอกาสเว้ากับพี่น้อง
ยๆซอย
แอนที่เว้าตลอดว่ามีโอกาสให้คน ที่เป็นแฟนคลับเราได้เห็นอีกแง่หนึ่งจั่งซี้แหม อีกมุมหนึ่งที่เราบ่เคยเปิดอยู่ไสเลย จั่งซั้นล่ะค่ะ จั่งใดฝากติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง
ยายอ่อนนำนะ
ให้แม่แอนด้วยนะครับ
ยายอ่อนด้วยนะคะ
ให้ยายแอนด้วยนะคะ เป็นยายเด้ เพราะว่าอันนี้เป็นลูกของใบตอง ใส่เสียไร ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ๊ายบา
บาย
ย